ป้ายไฟปะ
เมื่อกี้มันสว่างมากเลยแบบมันส่องตา
เอ้า เธอโม
แต่ว่าผมนี่มาข้างบน ผมร้องให้เพลงเดียว แต่ว่ามันดีมาดูพี่ๆ
ทำไมไม่เดินออกมาข้างหน้าเลยอ่ะ
เออไม่เดินออกมาข้างนอกเลย
เขาเขาไม่อยู่ตรงนั้น
เราก็อยู่ด้านหลังสุด
เป็นคนเดียวอ่ะ
ก็ตรงนั้น
เราอยู่ด้านหลังสุดเลย
แสงมันส่องเข้าตาผมมองไม่เห็นใครเลย
แต่เก่งนะร้องเพลงนี้ได้อะ
ไม่รู้ว่าร้องถูกร้องผิด
คนเดินอยู่
นานไหมคอนเสิร์ตนานไหม
นาน
คอนเสิร์ตนานอยู่แต่นี่มาตั้งแต่เช้าแล้วมาเล่นกับเพื่อนๆด้วย ใช่
เปิดมาแต่หนูออกมาแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
นี่มาซื้อบัตรหน้างานเลยอะ
ใช่เนี่ยซื้อบัตรหน้างานเลย
เพื่อเธอคนเดียว
เพื่อเธอคนเดียวใช่
เธอคนเดียวเท่านั้น
ว่าว่ากัน ไม่ว่า
ไปเที่ยวเชียงใหม่เป็นไงบ้าง
สนุกครับ
แล้วกลับมาก็มาซ้อมเลยเหรอคะ
ใช่ครับก็รีบกลับมาซ้อมก่อนวันศุกร์แล้วก็ มาวันนี้
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย แต่ว่าตอนเช้าหนักไปแล้ว
เอาแรงเอาแรง
อ่ะ
ขอยืม power bank ด้วยได้ปะ
แต่ผมก็จะหมดแล้ว
power bank หมดแล้ว เป็นละส่วนแล้ว
นี่เหลือสิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้ว
ไม่ได้ตั้งใจว่าจะนี่เลย เราไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะมา
รู้เมื่อเช้าตอนตื่นนะว่ามีบัตรขายหน้างาน นี่รู้เมื่อเช้าตอนตื่นว่ามีบัตรขายหน้างานโดนบิวมาอย่างแรง
ต้นสลัดต้น ต้น
ต้นสลันค่ะคนจีนปะ
ใครบิวมาใคร
อะไรนะคะ
ใครบิวมา
อ๋อเกาหลี
นี่ไง
อ๋อ
อยู่ใกล้
ก็มา see you tomorrow อ่ะ
ไง พอดีอยู่ใกล้ด้วย
ดุกดุกดิกให้หน่อย ดุกดิกดุกดิกให้หน่อย โอเค แต่ให้โดนดิแต่ให้โดนดิครับ
야, 빨리 주먹 갖다 대자. 나, 나만 안 해줬네.
ได้เจอต้นแล้วสบายใจ เดี๋ยวเราแกดูไหม
มอเตอร์ไซค์ข้างไหน งั้นผมไปก่อนนะทุกคนขอบคุณมากครับ
บ๊ายบายค่ะ เก่งมากวันนี้เก่งมาก
เดี๋ยวไว้ดูโชว์หน้า
โชว์ไหนอ่ะ
ยังไม่รู้เลย
คริสต์มาสมีมาไหมอ่ะ
น่าจะไม่มีแน่เลย
ทำไม
มันใกล้แล้วอ่ะ
ไลฟ์สิ
ปีหน้าปีหน้าปีหน้าเดี๋ยว
เอ้ยไลฟ์สิไลฟ์สิ้นปี
ไลฟ์โอเคเดี๋ยวไลฟ์
สิ้นปี สิ้นปีสิ้นปีนะ
อ่าได้
ละ
แล้วจะรู้เดี๋ยวก็รู้แล้วว่าอยู่ที่ไหน
ส่ง
รอเล่นรอเล่นรอ
อ๋อเที่ยวต่างประเทศ
จะไปเที่ยวเหรอของฝากนะอย่าลืมนะของฝากอ่ะ
นะเอาอะไรอ่ะหิมะเฮ้ย
ไปไหนก็ลงรูปอ่ะ ของฝากก็พอแค่นั้นแหละ
ไว้มาลงรูครับ
รูปรูป
ต้องลงเยอะๆนะ
รูปเห็นหน้านะ ไม่เอาดวงดาวนะ
หนึ่งเทราไบต์ต้องลงรูปเยอะๆนะต้น
บ๊ายบาย
เออ
ต้นต้นเดี๋ยวก่อน หล่อๆนะหล่อๆหล่อๆ
กลัวมาก บ๊ายบาย
เออไม่ได้เจอนานก็นั่นแหละลงได้เลย
บ๊ายบาย